ต่อไปจะเป็นการค้นหาเอกสารนะครับ โดยการค้นหานั้นจะถูกแบ่งออกเป็น สาม แบบครับ แบบที่ หนึ่ง คือ Global Search คือการค้นหาเอกสารในส่วนของ Repository ทั้งหมดที่ถูกเก็บไว้บน อี ซี เอ็ม Viewer ครับ ในแบบที่ สอง นะครับ จะเป็นการค้นหาแบบ Simple Search ครับ จะเป็นการ Search ระดับโฟลเดอร์นะครับ โดยหากเรามี Metadata ใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่ถูกเก็บบันทึกไว้ในโฟลเดอร์นั้นๆ ก็จะถูกค้นหาออกมาตามชื่อที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ และแบบที่ สาม จะเป็นการค้นหาแบบ Advanced Search ครับ ก็คือการ Search แบบเจาะจง Specify นะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการ Search ในแบบแรกกันก่อนนะครับสำหรับ Global Search จะเป็นการ Search จากทั้งระบบนะครับ ซึ่งจะทำการหาไฟล์ที่ทำการเก็บ Metadata โดยตามตัวอย่างก็จะเป็นเลข หนึ่ง หก ตัวนะครับ ที่ถูกเก็บไว้บน Repository นะครับ ทั้งหมดในระบบ อี ซี เอ็ม Viewer ครับ ต่อไปแบบที่ สอง นะครับ จะเป็นการค้นหาระดับโฟลเดอร์นะครับ โดยใช้ Simple Search นั่นเอง โดยขั้นตอนแรกให้เราทำการกรอก Metadata ที่เราต้องการ Search ลงไปนะครับ ดังในตัวอย่างก็จะเป็นชื่อและนามสกุลครับ ข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นมาตามตัวอย่างนี้เลยครับ ต่อไปเป็นการค้นหาในแบบที่ สาม นะครับ โดยใช้ Advanced Search ซึ่งเป็นการเลือก Department และ Doc Type แบบที่เจาะจงนะครับ โดยที่การ Search นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ คือแบบ and และแบบ or ครับ โดยที่แบบ and นะครับ ค่า Metadata ที่เราได้ทำการกรอกลงไปจะต้องตรงกันทั้งสอง field นะครับ ถึงจะ Search แล้วเจอไฟล์นะครับ ตัวอย่างเช่น ชื่อและนามสกุล รวมถึงเลขที่บัตรประชาชนก็จะต้องตรงกันด้วยครับ ซึ่งถ้าหากข้อมูลทั้งสอง field เกิดมี field ใด field หนึ่งที่ข้อมูลไม่ตรงนะครับ ก็จะไม่สามารถค้นหาข้อมูลเจอครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นแบบ or นะครับ ถ้ามี Metadata ที่ถูกต้องนะครับ ช่องใดช่องหนึ่งข้อมูลก็จะถูกค้นหาออกมาแล้วเจอครับ และยังมีอีกวิธีหนึ่งคือการ Search แบบ Wildcard นะครับ โดยหากเราทราบว่าตัวเลขนั้นขึ้นต้นด้วยอะไร หรือลงท้ายด้วยอะไรอย่างเช่นวันที่ หรือเลขที่บัตรอะไรทำนองนี้ เราก็สามารถกรอกข้อมูลและตามด้วย Wildcard ก็จะสามารถ Search เจอได้เช่นกันครับ ดังตัวอย่างนะครับที่จะใส่เป็นเลข ยี่สิบเอ็ด ใน field ของ expire date นะครับ ซึ่งเราอาจจะทราบแค่เลข ยี่สิบเอ็ด แต่เราอาจจะไม่ทราบว่าตามด้วยอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ wildcard เข้ามาช่วยค้นหาครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ add favorite นะครับ โดยสามารถคลิกไปที่ปุ่ม add favorite ทางขวาล่าง หลังจากนั้นให้ทำการตั้งชื่อหรือใส่ description ลงไปครับ หลังจากนั้นให้ทำการกดบันทึกครับ ในส่วนของ Advanced Search ที่เป็น Favorite นะครับ จะถูกเก็บไว้ที่ Task นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรง Personal Search นะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่ หน้า Advanced Search ผ่านปุ่ม Name ที่เราตั้งชื่อเอาไว้ ก็สามารถ Search ได้เลยครับ